อยู่
บอก
<laughs> อยู่แต่คนไม่เคยซื้อ
ซื้อแล้วมันมีได้นะมันก็เลยมีหมูมีงาน
เออ
ถ้าซื้อแล้วได้แล้วใครเนี่ยเราก็พอได้
เออ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอชิ กกอกนะคะ มากินข้าวทุกคน
มาเยอะ
บอกจ้ามากินข้าวเทคน้ำเดียว
มือก็ไม่มา มือเอ้ยมาเด้อ
แค่มันหิวเรียกมันคำเดียวมันก็มา
ก็ขึ้น แต่นะครับมันมีตรงนั้น ไม่ถึงไปก่อนเลย ไม่รู้ว่ามันแบบมันแต่มันจืด
กินข้าวด้วยกันเด้อ
มา
ไปนั่งเอาฟืนด้วย
แกงหมูหอม
ก็กินข้าว
ใส่ที่กิน
ข้าวกล้อง
อ้าวไม่ตั้งเหรอ
ก็ลืมโทรศัพท์ขาตั้งกล้องมา
เป็นยูทูบเบอร์มีขาโทรศัพท์
เอาแต่ตะกร้ามาแล้วก็เอารถมา
เอาข้าวมาอย่างเดียว
อืม
พอกินรู้เหรอ
นี่
โอเค
เออ
ย่าก็มีหยกทองเลยนะย่า
ที่ส่งมาให้เมื่อวานเนี่ย
อืม
ไปเห็นเวลาชอบ
อืม
กระดาษเสื้อมันไม่ครับ
คนอะคันอยากเจอของมันขนาดใจ
บอก
คัน
อ่านแล้วไปเสื้อ
ไม่ได้เลยให้คัน
คนเสื้อไม่ได้ค่ะ
นะคะ
ค่อยเราก็เสื้อไม่ได้มันไปจุ่มพื้นเงินนะก็ค่อยเราก็ไม่
ไม่ต้อง
หมดยังมันทองเลย
ยังอยู่
ถามดูจนได้ ที่เจ้าให้อภัยค่อยไปอ่ะ เสือก็เอาไปทอดกินเลย
เอาไปให้ผมก่อน
ได้หมดแล้ว มีส ในแกงอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีผักอีตูนะ
มันต้องได้ข้าวเบื่อนะยะ
ผักอีตูกับ
ข้าวเบอร์เซอร์
ผักอีตูกับตะไคร้
อืมเราดูกับตะไคร้ข้าวเบอร์เซอร์มัน เข้มข้น
ว่าหมูที่
ก็ลืมพูดแล้ว จะปากต้องโต๊ะ
หมูนั่นน่ะ หมูนั่นน่ะเจ้าของหมูก็เลย
อะไร
หมูจะสมัยเข้าไป
ทำอะไรนะ
ตั้งแต่ห้าปันเดียว
ฮะ
หมูตั้งแต่ปันเดียวสักกี่เดือนที่แล้วนะ
หมายความให้คนไทยอ่ะ
ที่เราแบ่งกันนะที่เจ้าแบ่งกันคือหมูหมู
ว่า
เราก็ลืมแล้ว
เป็นลืมข้าว ต้องฟิตเหรอ
อืม
เป็นหมูเป็นเดือน เป็นหมูเป็นเดือน
จนได้หมูใหม่มา
จนได้หมูใหม่มาเมื่อวาน พอดีกับเจ้ากินมันอะไรใช่ไหม
อืม
ย่าเจ้าจากอยู่ ว่าหมูกับลุงพันธุ์เนาะ
อืม
เฝ้านาเจ้ารู้จักว่าหมูนี่เท่าไหร่แล้วไม่รู้จักแล้วตั้งปีที่แล้ว ที่การลุงพันธุ์แล้วก็เห็นอะไรนะก็เดี๋ยวดับไฟแล้ว ดับไฟทางน้า
เพราะว่า
ก้าเออ ก้าไปอยู่ที่โน่นเลย
ไม่ได้จนหมูไหม้มากแล้วยังเห็นแล้วก็เลยหุงข้าวเลย
นี่ก็กินข้าวไม่หมดเลย
ข้าว กินข้าวทั้งหมด ห้องก็กินข้าวแล้วก็ ไก่มีชิ้นเมื่อเช้าเนี่ย
เอาแล้วก็เสือกลับมาอีกอ่ะ
เสือก็เอามามันกินมันไปรถพูดไปซื้อเห็ด
แล้วพูดไป
ไก่น้ำเสือ
อืม
ไปอุดร เขารถไปส่ง
อืม
รถเป็นต้นสภาพ
มันไปส่งเล็กน้อยแล้วมาเอาคู่เนาะ
ไปส่งน้อยมาแล้วมาคู่เราไป อะไรม่อนก็จื้อเข้าไหวอยู่จื้ออีเหมียวไม่จื้อ เอ็ดเผลอถ้ามันสูงก็มูเลยยางมาเลยลกจกลกจกมาเด้บักมนมาแล้วมันสูงก็มู
อืม
ยางเอินเพิ่นว่า เดี๋ยวหาอีเดียก็ หาอีเดียก็ว่า อีเมียวแล้วไม่เห็นอยู่สิเลยเนาะสิเลยเนาะเมื่อหาอยู่หันแหละ หาบักมุ่นหาสบาย
สูงกว่าหมูติ
สูงก็โม่ หาเด้บักมุ่นมาแล้ว เมื่อวาน
เด็กตัวเท่าๆน้ำมนต์หายาก เด็กตัวเท่าในเดียหา
หายากน้อย
ง่าย
แม่มันเสมอเดียวมันกลมเดียวมันตาลายเนาะ
กลมเดียวตาล่ามันก็คือเดียวหมดนะเนาะ
อืม
ถ้าเด็กมันสูงมองไปสูงมันจะเห็นเองอ่ะ
อืม
ง่าย
อืมมันมองไปเพราะเขาซ้ำเดียวจ้าเพื่อเป็นเพื่อไล่มาตา
ไม่รู้จะมาเนาะ
อ่า ต้องมอง
จริงๆขอบคุณแม่ดาด้วยนะ เดี๋ยว ช่องบางช่องจะเอาเสียงป้า เป็นต้นแบบ
อะไร
พี่แดงก็ยังไม่รู้เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
อะไร
เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
กินอะไรกินเห็ดนี่เหรอ กินเห็ดนี่เหรอ
ช่องใน YouTube
อ๋อเห็นอยู่ก็เห็นอยู่ พระน้องเจ๊ ขอบคุณแล้วแม่เราก็มาเห็นนะเราส่งมาเบิ่งอยู่
อืม
เราส่งมาคอยเบิ่ง อืม ขอบคุณ แม่สมอนและแม่น่ะนะ เราส่งมาคอยเบิ่ง
แกงหมูมันหมักมากกว่าผัก มันแปลกว่าคนเราไม่ชอบกินหมูนะ แต่ขอให้มันมีแบบทำน้ำให้มันมีกลิ่น
ให้มันมีอยู่ให้มันนัว
ให้ความจริงพวกเราอ่ะเนี่ยใส่นี่ก็พอแล้วเป็นน้ำซุปแล้วมันก็เสริมตรงนี้มันก็
ให้มันนัวนะ
อืม
เนาะ
เขาอยากไปตลาดเขาอยากไปซื้อผักมาโบกนะ
อืม
แกงมันจะมีดอกด้วยนะ ก็กินคือละ20 บาทก็กินจนหมด ก็แกงใส่เห็ดดอกหนึ่งก็ได้แล้วก็ได้
คือเห็นอยู่นี่นะยาเนาะ คือเห็นอยู่นี่เนาะแค่เก็บแห้งงามแห้งเก็บแห้งงามเนี่ยใหญ่กว่า
เออ
จะได้พันนั้นนะเมื่อพูดถึงเนี่ยใหญ่
เออ ยังไง
ถ้าเก้าเก็บกิน
แล้วแกไม่ยันต้นไม้ตาย
อืม
อาจจะถามว่าสิเนาะ มันมีต้นไม้
มันขึ้นเอง แล้วของประดาถ้าไม่โดนดินถมมันก็เยอะแล้ว
ระวัง
โหยาโหปลานี่ก็ ไอ้มาไปเด็ดก็บอกแล้วเอายังไม่ได้กินมากมัน
เด็ดเลย
เด็ดรถเนาะ
อืม
ได้ประเด็น
ป้าที่บ้านเราไม่ให้เด็ด
มันยังไม่มีลูกเลยน่ะ
เอา ไม่ถ้าไม่เด็ดมันจะไม่เป็นฟางใหญ่แล้วมันจะเป็นเครือเดียวลอยไปเห็นแบบที่มันอยู่อัน
มันน้อยนะ นั่นแหละ
แดนยุโรปนะ มันเป็นนานลำครับ
บอก
ถ้าเราเด็ดปุ๊บมันก็จะมีแต่ดอกแล้วจะมีแต่ยอดลูกมันก็ไม่ได้ออก
อ๋อ
อืม ก็เลยไปเด็ดค่ะ
เด็ดยอดเด็ดมันยังเป็นคุ้มใหญ่
ผมแยกไปเด็ดเนาะ
อืม
เออก็จะไปเด็ดค่ะ งามงาม
ถึงบะหมูขนาดเครือเดียวนะพอเด็ดมันก็แตะไปเตะแตะไปเตะอันนี้เด็ดมันก็ได้เครือเดียวสองเครือได้หน่วยนึงสองหน่วยแล้ว
อืม
แตะเด็ดแตะเด็ดแตะไปเตะ พอยาม
ก่อน ก่อนหลังบ้านเสริมกัน ที่ยังไม่ได้ปลูกนะไม่ได้
อืม
เก็บกินยังไม่ได้ยอดบวบนะ
อืม
น้ำค่อยแบบ
ไม่รู้น้ำก็ยังไม่ได้กิน
น้ำค่อย น้ำค่อย กินแล้วพี่น้อง ข้าวเที่ยง แล้วก็แล้วเลยละมันจะไปซื้อพักซื้อนั่นนะตลาด
8 นาทีพอดีนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
พักอยู่ไว้
ตุ้มโฮมยามเที่ยง
ถ้าไปก็เขามาแล้วปูมาแล้ว
อืม
ไปรถเขาไปแล้ว
ไปลูกใคร
ปุ๊ เราไม่มีรถ
เดี๋ยวมอไซค์ไปป้าไปรถยะ
มันขี่รถเนี่ยไปน้ำเขาก็ยัง พาไปจอดไปนั่งตามรถใครอยู่นะ สำหรับที่นี้ก็ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ